บุฟเฟ่เกาหลีโตโบกีมีรายอาหารและของทานเล่นเพียบนั่งนานได้ถึง เก้าสิบ นาทีราคานี้รวมเครื่องดื่มเป๊ปซี่
ราคา
refill แล้วนี้พี่จิ Kinnkann พามาที่ดุกกี้โคเรียโตโบกีสาขาเดอะพรอมนาดชั้น สามเดินจากสกายวอล์กแฟชั่นไอแลนด์มาพรอมนาดแล้วก็ขึ้นไปชั้น สาม ก็เจอเลย อาหารมีให้เลือกเยอะเลยนะ แล้วของทานเล่นก็มีให้เลือกเพียบ เมนูนี้เป็นเมนูใหม่นะต็อกคาบีไส้กรอกเลือดเกาหลีเนี่ยซุนแดอร่อยมาก มันนูนึ่งเนี่ยด้านนอกจะนุ่มๆข้างในคือไส้แน่น ไก่ผัดซอสเกาหลีหรือทักคาบีจะกินตอนท้ายคลิปตามไปดูกันได้เลย
ต๊อกบกกีนำเข้ามีให้เลือกถึง แปด อย่าง
ธรรมดาต็อก corn cheese ต็อกชีสต็อกมันเทศเนี่ยพี่จิตรชอบมาก
ราคาสีแบงค์แดงมีทอนเน็ตรวมเครื่องดื่มเป๊ปซี่แบบ refill อีกต่างหาก
แล้วก็มีแปดซอสสูตรเด็ดนะ สามารถ mix ตามใจชอบได้เลยสาย cheese lover ต้องสั่งแบบพี่จิตรเลยนะ
เฮ้ย
ฟองดูชีสต็อกนุ่มๆ มาพันกินกับชีสนะ บอกเลยว่าแสงออกอย่าลืมเผื่อท้องไปกินข้าวผัดมื้อสองด้วยนะ
ปาก
การทานพอน้ำเหลือน้อยเราก็จะไปตักสาหร่ายกิมจิข้าวโพดแล้วก็ข้าวผัดข้าวให้เข้ากันนะแล้วก็ top ด้วยสาหร่ายแล้วก็ไก่ผัดซอสเกาหลีก็โรย snow cheese ลงไปเยอะๆแบบนี้จะได้ชีสยืดๆบอกเลยว่าอร่อยมากเมนูนี้
อี
จะบอกเทคนิคนะกินบุฟเฟ่ดุกกี้อร่อยยิ่งขึ้นไปอีกต้องกินคู่